สวัสดีเอฟซีทุกทุกเนาะ มาตามต่อลาวสตาร์ ลาวสตาร์มื้อนี้เป็นไดล่ะเอฟซี ออกหยังล่ะ แต่เฮามันเข้าตัวใด มื้อนี้ลาวสตาร์เซียนซาอุ เข้าตัวใดเอฟซี ออกอีหยังล่ะมื้อนี้ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ออก 1041 15 โอ้ มื้อนี้ได้ตัวกลับตัว มื้อนี้โชคดีนำเด้อ ดีใจนำเอฟซีเฮา ลาวสตาร์มื้อนี้ที่เฮา ตัวเฮาฟันธงไว้เนาะ ตัวเฮาขีดเส้นใต้ไว้ให้ลาวสตาร์โอเคอยู่ 51 41 31 42 32 ว่า 31 เป็นตัวรอง เซียนซาอุเขียนมาอยู่ได้เป็นตัวรอง ก็ตัววิ่งรูดก็ไว้ 41 ถืกได้ตัววิ่งนะเอฟซีเนาะ ได้ตัววิ่ง ได้ตัวรูด ได้ตัวเจาะ แสดงว่ามื้อนี้เอฟซีได้ทั้งบนทั้งล่างตัวซั่นนี่ ดีใจนำ ดีใจนำ ก็เป็นไดน้อสุนี หมานบ่คุณสุนี คุณขวัญ คุณผ่องแผ้ว โชคหมานกันบ่ มิดจีรีเด้อจังหน่อย เซียนซาอุสิบ่ได้ลงเลขเด้อครับ เอ้ย บอกไว้ก่อนเด้อ ติดต่อกันบ่ได้ก็มิดจีรีหายตอมได้จังหน่อยนี่ ย่านได้เซาเฮ็ดเลขอยู่เด้อ คันโทรศัพท์เป็นจังซี่ เอฟซีเอ้ย บ่ไปหน้ามาหลัง เฮ็ดเลขมันก็ถืกโพด ถืกพ่อถืกซุมื้อ โอ้ย จักบ่ถืกได้ก็ได้ ก็ได้เลขก็ได้ เฮ็ดยามใดถืกเนาะ เฮ็ดถืกซุมื้อ วิ่งรูดแต่เสียวเนาะ เอา มื้ออื่นเฮาให้ไว้ที่ 70 ลาวสตาร์เนาะ วิ่งลาวสตาร์ 7 กับ 0 ฟัน 7 ละ เฮาก็ขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วนั่นนะ ก็ตัวกันตัวรองก็มักก็ว่าเอา บ่มักก็บ่ว่า เฮาแนะนำให้แล้วเนาะ เอฟซีเฮาก็ได้ ท่านจะได้เงินก็รูดเอาเลขของเซียนซาอุนั่นนะ กินซุมื้อได้ซุมื้อ ฟัน 7 มื้ออื่นนี่นะเอฟซี เอา สุดท้ายก็ขอเอฟซีเฮาโชคหมานเข้ามา แล้วก็กดให้แหน่อันถูกใจนั่น คุณสุนีบ่กดให้จักเทื่อเด้เพิ่น โอ้ย แล้วบ่พากันกดให้เนาะ เฮาเข้ามาได้หลายคนแล้ว สัก 34 คนนี่ก็แชร์ออกไปก็ได้หลายเติบอยู่เด้ เซียนซาอุก็ได้ บ่มีหยังเด้ โอ้ย เมื่อย สู้ขนาด เอา สุดท้ายขอเอฟซีโชคหมานนำกันทุกผู้คน สวัสดีครับผม